ค่ะ ย่าวันนี้ย่าจะ หลนปลาส้ม อันเนี้ยย่าซื้อปลาส้มมาตัวเนี่ย ปลาส้มก็ตัวใหญ่อยู่นะ อืมปลาส้ม ย่าก็เลยว่าจะหลนปลาส้ม แล้วก็ใส่ ใส่ปลาปลาโขกหน่อยนึง ย่าจะหลนแบบปลาร้านั่นแหละ เพราะย่าจะทำแบบปลาร้าปลาส้มย่าก็ไม่ต้องใส่มะนาวไง แล้วมันเปรี้ยวอยู่แล้วย่าจะลองดู จะลองทำปลาส้มกินอยากกินหาปลาร้าไม่เจอไงปลาร้าตัว ย่าไม่ชอบกินปลาร้าแบบในขวดมันดำมาหล่นแล้วมันดำ ย่าก็เลยเอาซื้อปลาส้มมาตัวหนึ่งปลาตะเพียนเนี่ย อืมตัวใหญ่อยู่ ย่าจะหลนแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้กินวันละหน่อย อืมยังไม่มีใครเขากินกับย่าหรอกเขาเขากินกันไม่เป็น แต่ย่ากินเป็นไงย่าก็เลยว่า จะหลนปลาส้มกินหน่อย อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาหลน หลนปลาปลาส้มย่าก็ ต้มปลาส้มไว้เลือกก้างหมดแล้วเนี่ยย่าก็จะหลนปลาส้มหลนเหมือนปลาร้านี่แหละย่าจะทำสูตรของย่านี่แหละ เนี่ยแล้วย่าก็จะเทใส่ไปเลย เนี่ย เพราะว่าไม่มีก้างเท่าไหร่ละ ย่าเอาก้างออกแล้ว อืม เดี๋ยวย่าก็จะใส่เครื่องเหมือนเหมือนหลนปลาร้าแหละย่าใส่กะทิซื้อกะทิมาสามกล่องเล็กๆย่าก็มีใบมะกรูดย่าก็จะฉีกใบมะกรูดใส่ไปเลย เนี่ย เอามาจากต้นนะมาสามใบใบไม่ค่อยมี ย่าทำกับข้าวบ่อยไง เลยเด็ดมาซะใบโกนหมดเลยมะกรูด เด็ดใบมะกรูดใส่ไปหน่อย ให้หอม แล้วก็อันนี้ก็หอมแดง ย่าก็ปอกหอมแดงไว้ถ้วยหนึ่ง ย่าก็จะใส่ไปเลย อันนี้ก็เป็น ตะไคร้ซอย ย่าซอยตะไคร้ใส่ตู้เย็นไว้ย่าก็จะออกมาใส่หมดเลยเนี่ย มันแข็งไง ย่าก็ใส่หมดเลย อืม อันนี้ย่าก็ซื้อกะทิมา ปลาส้มคงเปรี้ยวย่าคงไม่ต้องใส่มะนาวมั้ง เพราะว่าคงเปรี้ยวแล้ว มันไม่ยากไง อืม แต่ปลาส้มจะเหมือนปลาร้าหรือเปล่าไม่รู้ย่า ย่าจะทำมีก้างเหมือนกัน ย่าจะหลนเหมือนปลาร้าใส่ปลาใส่อะไร ใส่กะทิย่าซื้อกะทิ กะทิกล่องมาสามกล่องอ่ะ ใส่กะทิเลยเพราะว่า น้ำมันนั่นอยู่แล้วมันร้อนอยู่แล้วย่าเคี่ยว ใส่กะทิสามกล่อง เอามันเลยอ่ะย่าอยากกินกะทิ มันมัน อืม เอามันมัน อันนี้เขาไม่มีใครกินอย่างย่าเราเขากินกันไม่เป็น แต่ย่าจะกิน ย่าต้ม เคี่ยวปลาไว้แล้ว เดี๋ยว ล้างก้นหน่อย เพราะว่า ก้นกล่องมันมันไง เตะไอ้ขากล้องอีกแล้ว ล้าง กะทิชาวเกาะเขาจะมัน เขาจะข้น เขาจะข้นมาก เราต้องใส่ไปกล่องก่อน ย่าชอบกินน้ำขาวๆไง อืม อันนี้ก็รอให้เดือด แต่มันคงขาวอ่ะ เพราะว่าเป็นปลาปลาส้ม ปลาส้มมะขาวอยู่ ใส่ไปอีกอันนึงก็ได้ อีกกล่องนึง ใส่ไปเลย เดี๋ยวไปโรยหน้ากล่องนึง ไปโรยหน้ากล่องนึง ข้างนอกพูดเสียงดังนะ หน้าบ้านเสียงดังตลอดอ่ะ อืม ใส่ไปอีกกล่องเลย ทีนี้ก็ปลาย่าก็แกะปลาไว้ ก็จะใส่ปลาเหมือนเดิม ใส่เหมือนหล่นปลาร้านั่นแหละ อืม ใส่ปลาเลย ใส่ครึ่งก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะข้นไป จะได้เหลือไว้ทำอย่างอื่นมั่ง ทำปลาป่นปลาอะไรมั่ง อืม ข้นแค่นี้ โอ้ น้ำขาวเจาะเลย อืม น้ำขาวมาก เพราะย่าใส่แอ่ตะไคร้ ตะไคร้หั่นซอยไปด้วย เดี๋ยวก็ต้มให้ ให้เดือดให้หอม คงจะแค่นี้ละ เอาปลานี้ไว้ ไว้ทำปลาป่น เนื้อปลาช่อนนะเนี่ย ปลาช่อนซื้อมาตัวหนึ่ง มาทำปลาป่นได้ อืม เดี๋ยวใส่ซุปคนอสักก้อน ซุปคนออยู่ไหนอะ อืม ซื้อซุปคนอมากล่อง ซื้อใส่สักก้อน เดี๋ยวพอเดือดเราก็ชิมเลย ปรุงรสไงให้รสชาติมัน กลมกล่อม อืมใส่ไปก้อนหนึ่ง คงไม่ค่อยเค็มหรอกแต่ไม่รู้เปรี้ยวเปล่า ถ้าไม่เปรี้ยวเดี๋ยวต้องบีบมะนาวใส่หน่อย เพราะว่าย่าชอบเปรี้ยวหน่อย ถ้าปลาส้มจะเปรี้ยวหรือเปล่าไม่รู้ ก็ใส่น้ำตาลตัดหน่อย เพราะว่า ทุกอย่างอะถ้าใส่น้ำตาลแล้วตัดแล้วมันจะพอดี เอาสัก อีกซอง เดี๋ยวถ้าไม่เค็มเราค่อยใส่ เราค่อยใส่อ่ะ น้ำ ไม่น้ำปลาเกลือก็ได้แต่คงเค็มอ่ะเพราะปลาพวกนี้เขาทำเค็มอยู่แล้ว โหอันนี้น้ำตาลแข็งเลยอ่ะ ใส่ซองไว้มันแข็งเลยอ่ะ ใส่ให้หมดไป อืมข้นขาวจั๊วเลย ใส่กะทิไปสองกล่องนะ เดี๋ยวก็เอาพริกขี้หนูโรยหน้า เคี่ยวไปอีกหน่อยนึง เดี๋ยวเอาช้อนชิมก่อน รสชาติเป็นไง จะเหมือนปลาร้าหรือเปล่า ปลาส้ม อืมไม่เปรี้ยวเลยนี่หว่า ไม่เปรี้ยวเลยไม่เคี่ยวไม่เค็ม ไม่อะไรทั้งนั้นเลย ปลาส้มต้องใส่มะนาวหน่อยละ ลืมบีบมะนาวไว้ด้วยคิดว่าปลาส้มจะเปรี้ยว ก็บีบมะนาวมาแล้วมันไม่เปรี้ยวก็จะใส่มะนาวหน่อย อืมไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ อืมล้างก้นหน่อย อืมกลิ่นปลาส้มไม่เปรี้ยว ก็เลยต้องใส่มะนาวหน่อย ก็จะใส่น้ำปลาหน่อยไม่เค็มด้วย ใส่เกลือเหอะไม่เค็มเลยอ่ะไม่เค็มไม่อะไรจืดมากอ่ะ ใส่เกลือหน่อย อืม นี่ก็จะชิมหมูข้นใส่ปลาไปครึ่งเดียวเอง ข้นละ กะทิสามกล่องอย่าใส่ให้หมดเลยให้มันน่ะ เดี๋ยวชิมอ่ะโอ้ยังไม่ใส่ชูรสสิ เดี๋ยวมันรสชาติมันก็ไม่อร่อย ใส่ชูรสนิดนึง เป็นสังเขตหน่อยนึง เพื่อรสชาติกลมกล่อม อันนี้ก็จะชิม อืมอร่อยแล้ว แต่ความหอมไม่เหมือนปลาร้าเนาะปลาส้ม ปลาร้าจะหอมกว่า ปลาส้มมันจะ หอมไม่เหมือนกัน เดี๋ยวใส่ไอ้กะทิกล่องใส่ให้หมดไปซื้อมาสามกล่อง เดี๋ยวก็เอาพริกโรยหน้า สูตรย่าก็ทำเหมือน ทำเหมือนหล่นปลาร้านั่นแหละ ใส่ให้น้ำขาวอีกหน่อย แล้วไม่ข้นเดี๋ยวเราก็ใส่ปลาได้ ให้มันมันจะอร่อย อืม เดี๋ยวอันล้างก้นกล่องหน่อย ล้างอุ๊ย กล้องจะล้มอ่ะ บีบมะนาวอีกสักลูกดีกว่า มะนาวน้อยไป เดี๋ยวชิมอีกรอบก็ได้ จะเตะกล้องตลอดเลยจะล้มกล้องจะล้มตลอดเลย อืม โอ้ไม่ต้องเพิ่มมะนาวแล้วอร่อยละ อืมแต่เกลือไปหน่อยพอดีเลย อร่อยเลย แต่ข้นแล้วเนี่ย จะให้ข้นอีกหน่อย ใส่ปลาอีกหน่อยก็ได้ให้ข้นอีกหน่อยปลาอยู่เยอะ ใส่อีกช้อนเอาไปตัดน้ำพริกหน่อยนึง อันนี้มันก็เหมือนน้ำพริกเนี่ย ใส่ตู้เย็นกินไม่ได้หลายวัน เดี๋ยวเอาพริกมาโรยหน่อย ใส่ให้หมดไปเลย เกลียดเอาไว้ อืมอืมหม้อหนึ่งไปเลยใส่ตู้เย็นแล้วก็คลุกข้าวกินได้หลายวัน อืม ให้เดือดอีกรอบนะเอาเอาพริกมาใส่กัน อืม พริกตู้เย็นใส่ พริกก็แข็งเลยเนี่ยย่าใส่ตู้เย็นไว้ขวดเนี้ย นี่กัน โรยไปเลยใครอยากกินพริกก็ ก็กินไป เนี่ย โรยเหมือนหล่นปลาร้ามันก็อร่อยละ แต่กินไม่เหมือนปลาร้าไงกินเป็นปลาส้ม กินไม่แรง พอละแค่เนี้ย ไม่ค่อยมีใครกิน กินพริกหรอก อืมอีกหน่อยก็ได้สองเม็ดอืม เดี๋ยวต้มให้พริกเละหน่อย วันนี้อ่ะย่าก็คงจะพอแค่นี้เพราะว่าจะจะตั้งไปอีกหน่อยนึง นี่ ว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวไง อืมวันนี้ย่าก็หลนปลาร้า เดี๋ยวย่าจะกินข้าวแล้ว เดี๋ยวตักใส่ถ้วยหน่อยก็ได้ อืม น่ากินมาก เอ่อเก็บใบต้นอังกาบหนูไว้จิ้มน้ำพริกกับ กับหัวปีเดี๋ยวจะต้มหัวปีหน่อยหนึ่ง โอ้น่ากินมากเลยค่ะ อืม หลนปลาส้มก็เสร็จแล้วค่ะ เออวันนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ